สวัสดีครับ ผมธีป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ วันนี้มาแนะนำ สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า X Series สีขาวนะครับ โปรดาว สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า สี่หมื่นเก้าพัน ได้อะไรบ้าง รถรอส่งมอบลูกค้าสวยๆเลยนะครับ สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า X Series สีขาวนะครับ โฉม สองพันยี่สิบสอง นะครับ เดี๋ยวมาดูล้อกันนะครับ ล้อ สิบแปด นะครับ เวลนะครับ ยางกลางนะครับ โหลดหน้าสองหลังสามนะครับ ล้อล้อสีครอบดุมสีครอบเบรกสีเลือกได้นะครับ อ่ารอส่งมอบสวยๆเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะครับ คันนี้ลูกค้าเอากระบะไลเนอร์นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ เป็น ดิฟฟี่ หรือเบาะหนังนะครับ เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูด้านล่างกันนะครับ มีท่อออกท้ายปลายไดนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โหลดหน้าสองหลังสามสวยๆเลยนะครับ มีวัดบูทนะครับ หรือลูกค้าจะเปลี่ยนจากกระบะไลเนอร์เป็นเบาะหนังก็ได้นะครับ อ่า สวยๆเลยรอส่งมอบนะครับ สนใจ สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า X Series สีขาวโปรดาว สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ รบกวนกดถูก กดด้านล่างดูยอดผ่อนนะครับ รบกวนกดถูกใจ กดแชร์และกดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ